สภาการท่องเที่ยวเชียงใหม่ในประเทศไทย ออกมาบอกแล้วว่า ถ้าคุณมาเที่ยวเชียงใหม่ ผลปรากฏว่าถ้าคุณติดโควิด โดยมีการตรวจพบเชื้อแล้ว เขาจะจ่าย หนึ่งแสน บาททันที และถ้าเที่ยวแล้วตายจากอาการโควิด และติดจากเชียงใหม่ คุณจะได้ หนึ่งล้านทันที เหตุการณ์อย่างนี้ เป็นผลดีหรือไม่ และเป็นผลเสียอย่างไร และมีเบื้องหลัง เบื้องหน้า เบื้องลึกอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันนะครับครับ นี่ก็คือช่อง The Master Six Channel นะครับ วันนี้มาสู่ในคอนเทนต์เกี่ยวกับธุรกิจเหมือนเช่นเคยนะครับ ข่าวไม่สู้ดีนักสำหรับธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็เชียงรายด้วยนะครับ เนื่องจากเกิดสาเหตุที่มีผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ ที่มาจากพม่านะครับ ติดโควิด แล้วก็ไม่ยอมกักกันโรคนะครับได้เดินทางมาเชียงใหม่ แล้วก็ใช้ชีวิตปกตินะครับ ไม่ได้รัดกุมอะไร ทำให้ปัญหานะครับที่เกิดขึ้นขยายวงกว้างมากพอสมควรนะครับ ที่จะทำให้คนเป็นอันมากนะครับ เดือดร้อน รวมถึงมีผู้หญิงอีกสองคนนะครับ ก็ยังอยู่ในจังหวัดแม่สาย ก็บอกคนหนึ่งเป็นคนเชียงราย คนหนึ่งเป็นคนพะเยานะครับแต่ว่ายังดีหน่อยนะครับ ที่ยังอยู่ที่แถบชายแดนนะ แล้วก็มีการกักกันแล้วก็ตรวจโรคอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้อัปเดตคือมีสามคนนะครับ รวมถึงคนที่มีความสุ่มเสี่ยงนะครับ ที่จะสัมผัสกับโรคต่างๆเนี่ยที่เกิดติดจากโควิดเนี่ย เนื่องจากว่าผู้ป่วยเนี่ยได้เดินทางนะครับ และก็ขยายวงกว้างมากพอสมควรนะครับ ที่จะทำให้คนเป็นอันมากนะครับ เดือดร้อน รวมถึงมีผู้หญิงอีกสองคนนะครับ ก็ยังอยู่ในจังหวัดแม่สาย ก็บอกคนหนึ่งเป็นคนเชียงราย คนหนึ่งเป็นคนพะเยานะครับ แต่ว่ายังดีหน่อยนะครับ ที่ยังอยู่ที่แถบชายแดนนะ แล้วก็มีการกักกันแล้วก็ตรวจโรคอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้อัปเดตคือมีสามคนนะครับรวมถึง คนที่มีความสุ่มเสี่ยงนะครับที่จะสัมผัสกับโรคต่างๆเนี่ยที่เกิดติดจากโควิดเนี่ยเนื่องจากว่าผู้ป่วยเนี่ยได้เดินทางนะครับและก็ อยู่ในสถานที่ต่างๆนะครับทำให้ผู้เสี่ยงเนี่ยที่ มีจำนวนนะครับประมาณสามร้อยคนนะครับที่เสี่ยงต่อการสัมผัสในการติดโควิดนะครับ และก็ข่าวเนี่ยเอ่อมัน มานะครับประมาณวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับโดยผู้นำก็คือนายพลภักดิ์แซ่จิ๋วนะครับประธานอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเชียงใหม่นะครับแล้วก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลต่างๆนะครับรวมถึงตอนนี้มีการปรึกษาหารือนะครับ ทั้งหมดเจ็ดสมาคมด้วยกันนะครับ ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเชียง ท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งได้แก่ สมาคมสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็สมาคมท่องเที่ยวนะครับเชียงใหม่ สองพันสิบห้า สมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือเชียงใหม่ สมาคมไทยลานาสปานะครับสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวแม่แตงสมาคม ผู้ประกอบธุรกิจนะครับสินค้า หัตถกรรมบ้านถวายและสมาคมมัคคุเทศก์จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีมิมีมิติแล้วก็มาประชุมร่วมกันนะครับว่า ตอนนี้นะครับสถานการณ์คือ ยังไม่รู้ว่าจะออกหัวหรือก้อยนะครับที่ ใครที่โควิดนะครับมันจะลุกลามไปมากขนาดไหนนะครับรวมถึงตอนนี้ ผมไม่ค่อยได้ข่าวนะครับ จากสาธารณสุขของเชียงใหม่มากเท่าไหร่นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับน่าจะ ปิดข่าวมากพอสมควรนะครับข่าวนี้นะครับผมบอกได้เลยไม่ค่อยเป็นที่ฮือฮามากเลยนะครับ ไม่ค่อยเป็นที่นิยมนะครับแล้วก็คิดว่าข่าวนี้ก็เป็นข่าวที่สำคัญที่จะเกาะกระแสนะครับโดยเฉพาะธุรกิจท่องเที่ยวนะครับที่จะเกิดปัญหาเป็นอย่างมากเลยที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับตอนนี้เขาก็สรุปนะครับว่า เนื่องจากเหตุการณ์เกิดโควิดเนี่ยทำให้นักท่องเที่ยวนะครับลดนะครับ หรือแคนเซิล ที่พักนะครับหรือยอดจองห้องเนี่ยประมาณ ลดร้อยละห้าแล้วนะครับก็คือน้อยลงนะครับแต่ก็ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้แคนเซิลซะทีเดียวนะครับยังรอสถานการณ์อยู่ว่า โควิดนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่จะเป็นยังไงบ้างมีผู้ติดเชื้อกี่คนต้องลองดูข่าวกันต่อมานะครับทางข่าวเขาบอกว่าสภาอุตสาหกรรมเชียงใหม่นั้นนะครับได้มีความมั่นใจนะครับบอก confirm ไปเลยรวมหลายสมาคมนะครับแล้วออกมาช่วยนะครับสำหรับคนที่ มาเชียงใหม่นะครับหรือมาภาคเหนือแล้วติดโควิดนะครับพร้อมที่จะจ่าย หนึ่งแสน บาทนะครับถ้าตายจ่ายหนึ่งล้านนะครับก็ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะครับดูเหมือนอ่าถ้าเกิดตายเนี่ยเงินมันน้อยจังเลยนะครับก็คงคาดว่าแค่ติด โควิดเฉยๆนะครับ สำหรับตัวผมเองนะครับว่าข่าวนี้เป็นอย่างไรบ้างนะว่ามีผลกระทบอย่างไรบ้างต่อจังหวัดเชียงใหม่ผมว่าข่าวนี้นะครับเป็นเสมือนว่า ยืนยันนะครับแล้ว confirm ว่า ใครมานะครับแล้วติดนะครับก็ทาง กรม ท่องเที่ยวนะครับเขาก็จะจ่ายให้นะครับแต่ว่าส่วนตัวของผมเนี่ย คือว่ายังไงเรื่องนี้ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับ ก็ต้อง พิจารณาแล้ววิเคราะห์กันเอาเองนะครับเนื่องจาก ผมยังไม่ค่อยได้ยินข่าวนะครับจากกระทรวงสาธารณสุขเท่าไหร่นะครับตอนนี้แล้วก็ข่าวเนี่ยรู้สึกเงียบมากนะครับไม่มีการเคลื่อนไหว มากเท่าไหร่นะครับไม่มีการอัปเดตมากเท่าไหร่และตอนนี้ ส่วนตัวผมเองที่เป็นคนเชียงใหม่ผมยังไม่มั่นใจเลยนะครับว่า ข่าวสารของรวมถึงข้อมูลข่าวสารของรัฐนะครับ สำหรับผมที่เป็นชาวเชียงใหม่เองนะครับ ก็บอกเลยว่าข่าวสารเนี่ยที่ได้รับน่ะน้อยมากๆนะครับขนาดผมเนี่ยยังไม่รู้เลยนะครับว่าญาติ ญาติของผมนะครับที่อยู่ในพื้นที่ของ คนที่ติดอ่าที่เสี่ยงนะครับในการสัมผัสที่ติดเชื้อเนี่ย เข้าไปที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ และผมก็ยังไม่ได้ข่าวนี้เลยจน วันอาทิตย์นะครับที่ ผมได้เจอกับญาติของผมนะครับแล้วก็พูดคุยกันผมก็เพิ่งรู้นะครับว่า อาของผมก็รายงานว่าลูกเขยอ่าลูกสะใภ้นะครับก็ติดอ่าเสี่ยงนะครับที่จะติดเชื้อโควิดนะครับคือว่าต้องกักกันโรคนะครับเพราะว่าผู้ที่เป็นโควิดเนี่ยได้เข้าไปเดินในห้างนะครับแล้วก็ ญาติของผมขายของอยู่ที่นั่นนะครับอันนี้แหละครับเป็นเหตุที่ ที่ ผมบอกได้เลยนะว่ามิติทางข่าวสารเนี่ยตอนนี้ของคนเชียงใหม่น้อยมากๆและอย่างที่สองนะครับยังไม่มีการบอกการรับมือนะครับว่า ว่าคนเชียงใหม่ต้องรับมืออย่างไรยังไม่มีแพทเทิร์นนะครับยังไม่มีข่าวออกว่าจะล็อกดาวน์ไหมจะจัดการอย่างไรนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเขาก็พยายามที่จะช่วยเรื่องการท่องเที่ยวก่อนนะครับและผมก็ว่าการท่องเที่ยวก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผมถึงได้บอก ทางคลิปแรกนะครับว่าเสียดายมากเลยการท่องเที่ยวนะครับกำลังฟื้นอยู่เลยนะครับและมาเกิดโควิดเพราะความเห็นแก่ตัวของคนบางคนจริงๆนะครับที่ไม่ยอมกักกันโรคนะครับสิบสี่วันนะครับก่อนเข้า ในตัวอำเภอเมืองนะครับ และ ผมคิดว่าที่ไม่ยอมเข้าในตัวอำเภอเมืองนะครับเพราะว่า มันใกล้ปีใหม่แล้วนะครับรวมถึง รวมถึง เขาคิดว่ามันเป็นเหตุอ่ามันเป็นกฎหรือข้อบังคับนะครับที่ยุ่งยากสำหรับผมนะตอนนี้นะครับผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจนะครับทั้งสองฝ่ายเลยนะครับว่า จะทำอย่างไรนะครับได้แต่มีข้อออกมายืนยันนะครับเพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ย ถอน เงินนะครับหรือว่าไม่มาพักหรือไม่มาเที่ยวนะครับที่เชียงใหม่แล้วก็ภาคเหนือนะครับซึ่งเป็นผลกระทบต่อเศรษฐกิจค่อนข้างมากเลย แล้วก็ภาคของอุตสาหกรรมด้วยนะครับถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆนะครับโดยเฉพาะนิคมอุตสาหกรรมต่างๆแล้วก็ห้างแล้วก็ออฟฟิศอะไรต่างๆก็น่าจะมีปัญหานะครับ ก็เข้าใจทางรัฐนะครับทำไมเขาต้องปิดข้อมูลค่อนข้างมากนะครับแต่ความที่ผมเป็นประชาชนนะครับ ข้อมูลเหล่านี้ผมก็ผมก็มีความกลัวเป็นธรรมดานะครับว่าผมไปเดินที่ไหนผมจะเสี่ยงติดโรคหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับซึ่ง ความที่เขาปิดข้อมูลมากๆนะครับแล้วก็ไม่มีการยืนยันด้วยนะครับว่า ข้อมูลนะครับการกักกันโรคการรักษาการ ตรวจวัดผลการทดสอบการสอบปากคำไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็หวังว่า ตัวใครตัวมันนะครับที่จะ ตัดสินใจเอานะครับแล้วก็วิเคราะห์เอาว่า สมควรหรือเปล่านะครับภาครัฐทำงานกันอย่างนี้นะครับรวมถึง เชียงใหม่นะครับก็เป็นเมืองน่าเที่ยวนะครับก็ ถ้าเกิดมาเที่ยวนะครับก็ พยายามไม่ไปที่ที่มีฝูงชนเยอะๆนะครับโดยเฉพาะ ช่วงของวันปีใหม่ในการเคาน์ดาวน์อะไรพวกนี้ก็ต้องตัดสินใจให้ดีนะครับในสถานที่ท่องเที่ยวเลือกสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่มีคนนะครับมีคนน้อยที่สุด ก็ safe zone นะครับปลอดภัยดีกว่าเสียดายนะครับที่ จองโรงแรมไว้แล้วนะครับแล้วก็ไม่มีเงิน กลัวจนไม่มาเที่ยวที่ภาคเหนือก็ ผมก็บอกเหมือนกันว่าจะเดือดร้อนเอานะครับแล้วก็ผมว่าเคสเนี้ยนะครับใน ในเชียงใหม่นะครับทางกรมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกรมสาธารณสุข ทำออกมา ได้ดีขึ้นนะครับไม่ ไม่ปล่อยข่าวลอยๆออกมานะครับเหมือนในจังหวัดระยองนะครับที่ทำให้ คนในจังหวัดระยองเนี่ย เศรษฐกิจกำลังฟื้นเลยนะครับเราก็ต้องหยุด อ่าเป็น safe zone นะครับในพื้นที่ของจังหวัดระยองเนี่ย ไปหนึ่งเดือนเลยเต็มๆนะครับฉะนั้นเชียงใหม่นะครับก็ ติดตามข่าวสารกันนะครับ และผมถาม อีกคำถามนะครับในสุดท้ายนะครับก็ฝากคอมเมนต์มาได้นะครับว่า ภาครัฐนะครับ มีการจัดการเรื่องของถ้าเกิดใครมาติด นะครับโควิดที่ ที่ภาคเหนือนี้ ทางการท่องเที่ยวนะครับหรืออุตสาหกรรมทางท่องเที่ยวจะจ่ายหนึ่งแสนจ่าย เพราะเมื่อตายจ่ายหนึ่งล้าน ผู้ชมทางบ้านคิดว่าอย่างไรนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้ คำถามสุดท้ายท้ายคลิปนะครับสำหรับแคมเปญของ การท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่เขาบอกว่าถ้าเกิดติดโควิดนะครับจ่ายหนึ่งแสนตายจ่ายหนึ่งล้าน เป็นการแก้ไขปัญหาได้ดีหรือเปล่านะครับสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ และก็กดกระดิ่งนะครับที่เราจะอัปเดตคลิปข่าวในทุกๆวันนะครับอยากให้ท่องเที่ยวในประเทศไทย ได้ได้เริ่มบ้างนะครับได้พัฒนาบ้างนะครับแล้วก็อยากให้ ผู้ประกอบการนะครับในประเทศไทย ได้มีเงินหมุนเวียนเข้ามาในธุรกิจบ้างนะครับเพราะว่า หลังจากเกิดโควิดทุกคนลำบากหมดนะครับแล้วก็เห็นใจนะครับว่า ถ้าแคนเซิลไปแล้วนะครับคนเป็นอันมากก็จะเดือดร้อนเหมือนกันนะครับไม่ใช่แต่ตัวคุณแต่คุณนะครับมาเชียงใหม่มาที่ภาคเหนือคุณสามารถเลือกได้นะครับว่าคุณจะไปเที่ยวที่ไหนและก็ อยู่ตรงไหนนะครับหรือเที่ยวที่ไหนบริเวณไหนแล้วก็เซฟตัวเองไม่ให้ติดโรคผมว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ